สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุภูสุคนนะครับ พอผมคือเก่านะครับ เชฟนกแก้วสายฟู้ดการกินบ่เห็นในใจนะครับเมื่อนี้ก็มา ผัดเผ็ดหนูนานะครับ จากคำฝานฟาร์มนะครับ หรือว่าฟาร์มทะลองนะครับ นี่ครับ แต่ว่าต้องเอานั่นใส่ก่อนนะครับ เอาทันลองขอมือเอานั่นเทลงใส่เนี่ยนะ
โอ้เห็นเลย
แต่ว่า
แม่อันนั้นไฟอันใหม่อ่ะนั่น
อันนี้เนาะ เครื่องเนาะเครื่อง
ใส่เลย นี่ครับเครื่องแกงนะครับตำเองนะครับ อร่อยไม่เคยซ้ำจำสูตรไม่เคยได้นะครับท่านผู้ชม
มันมันหมื่นเนาะ
อืมมันหมื่นมันหมื่นนี่ครับ เครื่องแกงตำเองนะครับ เผ็ดตายเบ้าเรื่องนะครับ ครบอายุผมกับท่านร้องนะครับ นี่ครับห้องกับสีพัดไปเรื่อยๆนะครับ พัดให้ <coughs> ผัดให้มันหอมๆด้วยก่อนนะครับ นี่ครับ สุดยอดนะครับท่านผู้ชม จังหวะนี้นะครับ นี่ก็เป็นหนูนานะครับท่านผู้ชม นี่ครับหนูนาพาโชคนะครับ <coughs> จากคำฝานฟาร์มนะครับท่านผู้ชม
อยู่ว่าพี่อยู่ทางน้ำนั่น
นี่ครับใส่นะครับ เครื่องแกงนะครับพริกแกงที่เราตำนะครับ จะมีพริกแห้ง มะกรูดนะครับ ผลมะกรูดนะครับ หรือว่าหมักชีหูดนะครับหัวขิงไคร้หรือว่าตะไคร้นะครับ แล้วก็ชิมิ้นหรือว่าขมิ้นนะครับขมิ้นนะครับ แล้วก็ กระชายนะครับ แล้วก็กะปิโอ้หลายอย่างนะครับ หลายอย่างนะครับ
ลูกจำบ่แม่น
อร่อยไม่เคยซ้ำจำสูตรไม่เคยได้นะครับ เชฟนกแก้วสายฟู้ดนะครับท่านผู้ชมนะครับ นี่ครับพี่น้อง
จำบ่แม่นโควิดเด้อ
อืม
จามเครื่องแข็ง
นี่ครับ ตอนนี้เขาก็ <coughs> โอ้
เสร็จเรียบร้อย
โอ้ นี่ครับ อันนี้ครับ อันนี้สมุนไพรนะครับ อันนี้เขาปลดล็อกบ่ทันได้ปลดล็อกปานใดนะครับ มีนี่ครับ โหระพา ใบกะเพรานะครับ ใบขี้หูดลูกโดดนะครับนี่ครับ
ไปได้เลยแม่ ไปบ้านเลย
อืม
ไปนั่นเก็บ เก็บเก็บไปเลยป้า เก็บมาแล้วเรียบร้อยจ้า
นะครับมอสีพัดไปเรื่อยๆนะครับ
โอ้เรียบร้อยมาแล้วไอ้ ลูกแตงมาแล้ว
อืม
โอเคแล้ว
โอ้ มันคือข้าวอะเนาะ
เดี๋ยวเด้อ
ถ้าร้องมันคือข้าว
ไอ้กี้นกแก้วขาว
เชฟนกแก้วเริ่มข้าวแล้วครับท่านร้อง นะครับ อร่อยไม่เคยซ้ำจำสูตรไม่เคยได้นะครับ เชฟนกแก้วสายฟู้ดนะครับ วันนี้เราจะมาเอ่อทำให้ดูกันเลยนะครับ ตัดต่อให้เป็นนะครับ เสียไปลงช่องแรปเปอร์การเกษตรนะครับ แต่ว่า ตัดต่อมาเป็นก็เอาสดๆกันเลยทีเดียวนะครับ ตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลยนะครับ กระพัดไปเรื่อยๆนะครับ พี่น้อง โอ้ รับประกันครับแสบสันสุวรรณภูมินะครับโอ้โห อืม นี่ครับ โอ้มาแล้วครับท่านร้อง บักไซติงลิงนี่บนบ่แม่นเอียงเด้อครับ นี่ครับ
น้ำโคกน้ำโคก
น้ำโคกนี่ครับ เอา เป็นยังไง
โอ้ขอทานไป
เขาทากินนวลหนูดิบนะครับโอ้สิบแปดบวกนะครับเบิ้งนี่
กินไรเพราะว่าเขาเราคนเราเนี่ย
อันนี้ครับ
อุ่นหน่อยหน่อยป้าเขาเอาอันนี้ใส่เลย
ซีอิ๊วหวานนะครับ ใส่เลย
ใส่เลย
นิดหน่อยนิดหน่อยครับ
ป้าไม่ได้ป่ะ จ้า มันดีดแล้วดิ
นี่ครับนิดหน่อยนิดหน่อย
ไม่ใช่หลายเลย
บ่บ่บ่
หนูขนาดนี้มาใส่
อืมแล้วก็
ถอดปลั๊กออกแล้วเนาะ บ้าเดี๋ยวจะอุ่นให้หัน แม่นว่า บัดกินก็ไปเอานั่นรถ
นี่ครับ
โอ้ โมเมนอัน
ใส่แล้วครับ
อุ่นที่ที่หัวของพวกกู
อืม
บ่ได้หรอก
นี่ครับ จับไว้ดีๆนะครับซอยซิวครับ ขวมนะครับ มือยานี่เลยได้หลายเบรกแล้วครับพี่น้อง
พวกเขาจะมากินมาค่ะที่เขาเลย
นี่ครับ นี่ครับ
บ้านไม่ไปหรอกค่ะเสียเด็ด
อืม
ก็คือเผ็ดเยอะเผ็ดเนี่ย
โอ้เผ็ดเผ็ดเผ็ดบ่เผ็ดจังไดแดงอยู่ครึ่งบัดนี้
กิน
อือหือ อ๋อไว้นี่ก่อนไปก่อนป้อง นี่ครับพี่น้อง สุดยอดนะครับ เชฟนกแก้วว่ามีสูตรนะครับเพราะว่าแซ่บบ่เคยซ้ำจำสูตรบ่เคยได้นะครับอันนี้ อูมามิหรือว่าแป้งนัวนะครับใส่เลย
ให้แล้วบนน้ำตาลกับน้ำตาล
นี่ใส่ ดูครับ นี่แป้งนัวครับใส่เลยครับพี่น้อง รับประกันว่าแซ่บนะครับ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะนี่เอาก่อน ใส่น้ำตาลอีกนะครับ
ใส่พริกไทยเลย
มั่วนะครับ
มันใส่พริกไทยหมด
ใส่อยู่
นี่ใส่เอา
อืม ขออะไรไหมป้า
เผ็ด
พริกไทยอีกนะครับ อร่อยไม่เคยซ้ำจำสูตรไม่เคยได้นะครับ นี่ครับพี่น้องพริกไทยใส่เลย เออ ที่ยังกับใส่เบิดนะครับที่ในนี่ครับ มึงพี่น้องพูดนะ บ่เสียบให้มันรู้ไป
ยำหมู
อืมบ่เสียบให้มันรู้ไปพี่น้อง
บนนี้ขาตั้งมันตุมันนี่เนาะ
เอาอีกจังหน่อยครับนะครับเราก็จะใส่นะครับ นี่ครับ กระชายนะครับ กับพริกไทยอ่อนนะครับ
แต่ว่าหนังหน่อยน้ำมันหน่วยใหญ่คือตัวนั้น
ใส่เลย นี่ครับใส่ลงไปมืดๆเลยนะครับไม่ได้เปิดแฟลชนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ ใส่เลย นี่ครับ กระชายนะครับ เผ็ดตายไม่เอาเรื่องนะครับ ใส่พริกเยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็นี่ครับ ใบโหระพาหรือว่าบ้านผมเรียกบุรพานะครับแล้วก็ผักอีตูข่าหรือว่าใบกระเพรานะครับ เราก็จะใส่นะครับ
อะไรมาบ่ไปเอาเนาะ
ครับ นี่ครับกับเชฟนกแก้วสายฟู้ดนะครับอร่อยไม่เคยซ้ำจำสูตรไม่เคยได้นะครับใส่ลงไปนะครับ รับประกันว่าแซ่บเหมือนเดิมนะครับ เราก็จะใส่นี่ครับโหระพานะครับ ใส่เลย วางไว้ก่อน นี่ครับ ใส่เลยใส่ทุกอย่างนะครับหมดนะครับ ใส่นะครับนี่ครับท่านผู้ชม นี่ครับคนให้เข้ากันแล้ว ถือว่าเป็นอันเสร็จพิธีนะครับท่านผู้ชม บ่มีอย่างมากมายครับเชฟนกแก้วสายฟูดนะครับขัวหนูหรือว่าผัดหนูนานะครับ ใส่ทุกอย่าง ที่มนุษย์กินได้นะครับ นี่ครับพี่น้องเรียบร้อย นี่ครับ รับประกันความ อร่อยนะครับ ผัดอยู่บ้านนี้ครับหอมไปทั้ง หาหมู่บ้านนะครับบ้านหัวหาดมีหาหมู่บ้านนะครับนี่ครับพี่น้อง เรียบร้อยครับ